สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ปรากฏอยู่ด้านหลังผนึกการแปลงร่างดวงตาจิ้งจอกสวรรค์เหมือนกับว่ามีผนึกอีก2อันด้านหลังดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของเขาหรือการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดอย่างมาก และเป็นเพราะปลาหยินหยางที่กำลังหมุนอยู่นี้เองทำให้ดอกไม้สีโทนเย็นรอบตัวเขาดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่อเขาอีกต่อไป ถังซานไม่สามารถคิดมากไปกว่านี้ได้ในขณะนี้การออกจากที่นี่ก่อนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาปล่อยการแปลงร่างอินทรีปีกทองกางปีกบินออกไปและบินออกไปอย่างรวดเร็วไปยังทางที่เขามา พลังที่กลืนกินจากสวนนรกหายไปและสำหรับถังซาน สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นโลกเหมือนภายนอกแม้ว่าหลังจากพลังวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกถูกนำเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้วส่วนที่เป็นโชคร้ายก็จะประสานเข้ากับการไหลของอากาศสีดำและสีขาวด้วยตัวของมันเองเหลือเพียงพลังทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะถูกดูดซับโดยร่างกายของเขา กลิ่นอายอันบริสุทธิ์ของสวรรค์และโลกเหล่านี้หล่อเลี้ยงร่างกายของถังซานทำให้เขาอยู่ในสภาพสูงสุดอยู่เสมอขณะที่ถังซานกำลังบินเขาก็มองย้อนกลับไปที่สวนดอกสวรรค์มีแสงแปลกๆแวบขึ้นในดวงตาของเขา แล้วข้าจะกลับมาใหม่ใช่เขาจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งในอนาคตบางทีหรือค่อนข้างแน่นอน นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่จะทะลวงไปสู่ระดับเทพในอนาคต ไม่จำเป็นต้องดูดซับดอกไม้สีโทนเย็นและถังซานก็บินขึ้นไปโดยธรรมชาติในขณะที่เขาบินเขาได้ใส่เจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขาเข้าไปในดวงเนตรวิญญาณของเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงและความมั่นคงของการไหลอากาศสีดำและสีขาว เมื่อถังซานพยายามดึงกระแสลม เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันสองอย่างในกระแสลมสีขาวและดำ เมื่อดึงกระแสอากาศสีดำถังซานค้นพบว่าดอกไม้สีโทนเย็นที่อยู่ข้างใต้เขาจะเติบโตอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าเพิ่มสารอาหารเข้าไปมากมายและมีพลังมากขึ้น และเมื่อเขาเปิดใช้งานกระแสลมสีขาวฉากที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นก็ปรากฏขึ้น ดอกไม้สีโทนเย็นที่อยู่รอบๆจะเปลี่ยนสีทันทีและจากเย็นเป็นอุ่นปล่อยลมหายใจอันนุ่มนวลแห่งชีวิตและความผันผวนของโชคลาภระยะที่ได้รับผลกระทบจากเขาสามารถเข้าถึงเส้นผ่าศูนย์กลาง100 เมตรได้ นี่มันเป็นเขตแดนชัดๆใช่ถังซานมั่นใจจริงๆว่าเขาได้มันโดยไม่ได้ตั้งใจและด้วยความช่วยเหลือของจริงๆผนึกดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของเขาจึงมีความสามารถเขตแดนนี้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่าเขตแดนนี้สามารถใช้เฉพาะในสวนนรกหรือไม่หรือจะใช้ในโลกภายนอกได้หรือไม่สิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อเขาเปิดใช้งานกระแสลมสีดำเป็นครั้งแรกจากนั้นเปิดใช้งานกระแสลมแบบสองสีพร้อมกัน เขตแดนของเขาจะกลายพันธุ์แทนที่จะขยายขอบเขตให้ใหญ่ขึ้นมันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ดอกไม้สีโทนเย็นจะเปลี่ยนเป็นสีดำโดยตรงและบริเวณโดยรอบจะเต็มไปด้วยบรรยากาศด้านลบทุกชนิดราวกับว่าโชคร้ายกำลังมาเยือน และเมื่อเขาเปิดใช้งานกระแสลมสีขาวและกระแสลมสองสีพร้อมกันครั้งแรกทุกสิ่งรอบตัวเขาจะกลายเป็นเหมือนอยู่ในสวนสวรรค์และดอกไม้ทั้งหมดจะกลายเป็นสีขาวเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาและโชคลาภ หลังจากพยายามหลายครั้งติดต่อกันถังซาน ก็ค้นพบว่ากลุ่มแสงสีขาวดำหรี่ลงเห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะพลังงานถูกใช้ไปแต่ทว่าในสวนนรกดูเหมือนว่าเขาจะสามารถดูดซับพลังงานนี้ได้โดยตรงและเติมเต็มให้เป็นกลุ่มแสง ใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการฟื้นฟูเมื่อเขาปล่อยเขตแดนดอกไม้สีโทนเย็นหรือเขตแดนดอกไม้สีโทนอบอุ่น จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการฟื้นฟูเมื่อเขาปล่อยเขตแดนสวนนรกสีดำหรือเขตแดนสวนสวรรค์สีขาว และถ้าเขากระตุ้นการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ในกระบวนการนี้ความเร็วในการฟื้นตัวจะถูกเร่งอย่างมาก ถ้าเขาสามารถใช้เขตแดนนี้ในโลกภายนอกได้มันจะช่วยได้อย่างมากแต่เขาไม่รู้ว่าเมื่อถึงโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร นี่คือความประหลาดใจที่ไม่คาดคิดถังซาน บินอย่างรวดเร็วในขณะที่ลองใช้ความสามารถเขตแดนที่เพิ่งได้รับมา2 ชั่วโมงต่อมาในที่สุดเขาก็เห็นดอกไม้สีโทนโอน เนื่องจากเขาไม่ได้รับผลกระทบจากสวนนรกอีกต่อไป เขาจึงใช้พลังจิตทั้งหมดทันทีเพื่อค้นหาร่องรอยของสหายของเขา ตามที่เขาคาดไว้สมาชิกอีก4 คนของทีมซูไรเคอร์ไม่ได้ไปไหนไกลนักแม้ว่าพวกเขาจะถอยห่างออกไประยะหนึ่งเนื่องจากดอกไม้สีโทนอบอุ่นลดลงแต่พวกเขาก็ยังอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาแยกทางกัน ถังซานสัมผัสได้ถึงรัศมีของเพื่อนของเขาเขาจึงรีบควบคุมปีกสีทองที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วบินลงมา อูปิงจีและคนอื่นๆต่างก็กังวลมากในเวลานี้ ถังซานได้จากไปนานแล้ว เมื่อเพลงเริ่มต้น ดอกไม้สีโทนอุ่นเริ่มลดลงในพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับถังซาน ครึ่งวันผ่านไปพวกเขายังห่างไกลออกจากทางออกและถังซานก็ยังไม่กลับมา แต่ไม่มีคนทั้งสี่คนบอกว่าพวกเขาต้องการออกไปก่อน แต่ได้แต่รอคอยอยู่ที่นี่อย่างเงียบๆ รอให้ถังซานกลับมา นรกและสวรรค์ล้วนอยู่บนโลกทันใดนั้น เสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้งอูปิงจีลุกขึ้นยืนทันที เขารู้สึกได้ว่าดอกไม้รอบตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไปดูเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างเล็ดลอดออกมาจากดอกไม้สีโทนอุ่นและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีโทนเย็น ไปกันเถอะ หาที่พักต่อไป เขาพูดขึ้นทันที ในขณะนี้มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น ดอกไม้สีโทนอุ่นขนาดใหญ่ที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีโทนเย็นนั้น ดูสดใสขึ้นอีกครั้ง ความอบอุ่นก็เบ่งบานอีกครั้งและรัศมีสีแดงที่พวกเขาปล่อยออกมาก็รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ความสบายทางกายภาพทำให้พวกเขาทั้งสี่หยุดโดยไม่รู้ตัวจากนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นในหูของพวกเขา ข้ากลับมาแล้ว มีร่างหนึ่งลอยลงมาข้างๆพวกเขาทั้งสี่ คนคนนี้คือถังซานนั่นเอง เจ้ากลับมาแล้วพวกเรากังวลมาก เจ้าเป็นอะไรไหม พวกเขาทั้งสี่พูดขึ้นขณะมองถังซานขึ้นขึ้นลงลง ดูเหมือนถังซานจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่อ่านไปซึ่งมีการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ รู้สึกบางอย่างจากเขาอย่างคลุมเครือ ถังซานในสายตาของอ่านไปดูเหมือนจะไม่มีตัวตนเล็กน้อย และมีอารมณ์ที่ห่างเหินมากขึ้นเล็กน้อย ถังซานเหลือบมองลำแสงทางออกที่มองไม่เห็นเล็กน้อย ในระยะไกลแล้วพูดว่า เรามาคุยกันก่อนเถอะ เวลากำลังจะหมดลงแล้ว อูปิงจีพยักหน้าแล้วพูดว่า เราควรทำอย่างไร ถังซานขัดจังหวะเขาแล้วพูดว่า เอาละฟังข้าศิษย์พี่ใหญ่ ท่านแค่ตามข้ามา ขณะที่ถังซานพูด เขาวางมือขวาโอบไหล่ของอ่านไป ขณะกำลังจะพูดอะไรบางอย่างจู่ๆเขาก็รู้สึกพลังอันแปลกประหลาดเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก สายเลือดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะร้อนขึ้น ราวกับว่ามันกำลังรีดทุกเซลล์ในร่างกายของเขา ซึ่งทำให้เขาต้องพูดว่า ดูดีมากจริงๆ จากนั้นเงาสีขาวของสุนัขจิ้งจอกสามหาง ก็โผล่ออกมาจากหัวของอ่านไป โดยมีหางยาวสามหางที่แกว่งไปมาในอากาศอย่างนุ่มนวล เงาจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดเป็นรัศมีอันนุ่มนวล และรัศมีก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาสวรรค์หลิงซีของถังซานได้รับการยกระดับขึ้นสู่จุดสูงสุดของระดับที่7 แม้ว่าจะไม่สามารถไปถึงระดับที่8ได้ แต่เขาก็ดูดซับพลังแห่งโชคลาภมากมาย จากสวนสวรรค์ การแปลงร่างของจิ้งจอกสวรรค์ของอ่านไปก็จะได้รับประโยชน์มากเช่นกัน ในเวลานี้ถังซานกำลังผสมให้กับอ่านไปด้วยพลังโชคดี จากสวนสวรรค์ที่เขาเก็บไว้ในร่างกายของเขา แม้ว่าสิ่งนี้จะลดความสามารถในการส่งกระแสจิตของถังซานลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่ออ่านไป ดังคำกล่าวที่ว่าจงดื่มน้ำโดยไม่ลืมผู้ขุดบ่อหากไม่มีอ่านไปถังซานก็จะไม่สามารถได้รับพลังอันทรงพลังเช่นจิ้งจอกสวรรค์ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้มอบพลังแห่งโชคเหล่านี้ให้กับอ่านไปก็ตามเพราะเมื่อเขาออกจากสวนดอกสวรรค์แล้วพลังแห่งโชคที่เขานำมานี้ก็จะหายไปบางส่วนด้วยพลังแห่งโชคเพิ่มสูงขึ้นและรอยประทับสีดำและสีขาวของดวงตาหลิงซีหมุนวนอย่างรุนแรงในจุดตันเถียนของถังซานจู่ๆดอกไม้ที่อยู่รอบๆก็แสดงอาการเปลี่ยนสีแปลกๆบางครั้งก็เป็นสีน้ำเงินบางครั้งก็เป็นสีแดง แต่แม้แต่ในขณะที่ดอกไม้กลายเป็นสีดอกไม้สีโทนเย็นมันก็ไม่มีเจตนาที่จะโจมตีพวกเขาทันใดนั้นแสงสีขาวก็สว่างขึ้นและหางที่สีก็โผล่ออกมาจากด้านหลังของจิ้งจอกสวรรค์เหนือหัวของอ่านไปและแกว่งไปมาในอากาศ หลังจากที่ถังซานบังคับใส่พลังแห่งโชคเข้าไปในอ่านไป ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงของเขาในระดับจิ้งจอกสวรรค์ของอ่านไปก็ถูกบังคับให้ยกระดับเป็นจิ้งจอกสวรรค์สี่หางซึ่งอยู่ในระดับที่7ร่างของอ่านไปดูเหมือนจะสูงและตรงขึ้นมากและดวงตาของเขาก็สว่างและชัดเจนโดยมีแสงสีดำและสีขาวส่องประกายอยู่ในดวงตาของเขา ถ้าเราบอกว่าการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ระดับที่6สามารถสัมผัสได้ถึงความโชคร้ายโชคและความโชคร้ายจะเสริมซึ่งกันและกันจากนั้นจิ้งจอกสวรรค์สี่หางในระดับที่7จะสามารถเริ่มควบคุมพลังทั้งสองนี้ได้อย่างเต็มที่และประสานพลังงานที่ดูเหมือนไม่มีตัวตนแต่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เริ่มต้นจากหางที่4เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ได้รับความสามารถในการปกป้องตัวเองแทนที่จะควบคุมโชคเพียงอย่างเดียวถังซานเราจะทำยังไงต่อไป ถังซานชี้ไปที่ทางออกที่อยู่ไกลออกไปแล้วออกเดินทางออกไปกับทุกคนขณะเดินอย่างรวดเร็วก็กล่าวกับสหายของเขาว่า มีสวนดอกสวรรค์อยู่ลึกเข้าไปในสวนนรกแห่งนี้มีดอกไม้คอยดูแลอยู่ทั้งหมด9ชั้นข้าโชคดีที่ได้เข้าไปในสวนดอกสวรรค์ภายในสวนดอกสวรรค์มีอานุภาพที่รุนแรงมากมันเป็นอานุภาพของความโชคดีโชคดีที่ข้านำมันออกมาและส่งต่อให้กับพวกเจ้าทุกคนนอกจากนี้ข้ายังได้รับโอกาสบางอย่างและดูเหมือนว่าข้าจะสามารถใช้พลังแปลกๆส่งผลกระทบต่อดอกไม้ในสวนนรกได้ทำให้พวกมันไม่สามารถหยุดยั้งข้าได้ในสถานการณ์ทั่วไปเขาเพียงแต่เล่าเรื่องราวของเขาโดยไม่ลงรายละเอียดเพราะมีบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ชัดเจนโชคดีที่ตอนนี้จริงๆกำลังนอนหลับอยู่ในร่างกายของเขาในฐานะผนึกมิฉะนั้น แค่อธิบายที่มาของจริงๆก็คงจะลำบากมากเมื่อออกไปข้างนอกเขาจะอธิบายเรื่องลูกสาวของเขาให้ทุกคนฟังยังไงดี ตามแผนการก่อนหน้านี้กับหอการค้าหลิงซีถังซานและคนอื่นๆต้องรอโอกาสที่ทางออกหนึ่งในทีมที่เข้าร่วมในการต่อสู้แบบทีมจะทำหน้าที่ขจัดอุปสรรคให้พวกเขาแล้วแทนที่ด้วยป้ายทะเบียนของคนอีกกลุ่มหนึ่งดังนั้นหลังจากจากไปถังซานและคนอื่นๆก็เท่ากับเปลี่ยนตัวตนของพวกเขา ต้นกำเนิดของกลุ่มทดแทนนี้เรียบง่ายและไม่มีภูมิหลังการดำเนินการนี้ฟังดูง่ายแต่หากไม่มีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่งของหอการค้าหลิงซีก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำเพราะความสัมพันธ์ระหว่างถังซานและหัวหน้ายังมีมูลค่าการใช้งานที่เพียงพอซึ่งทำให้คุ้มค่าสำหรับหอการค้าหลิงซีที่จะทำเช่นนี้เพียงแต่ตอนนี้พวกเขาล่าช้าไปมากแล้วและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทางออก แผนเดิมของถังซานคือการใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ในการตามล่าปีศาจที่ทรงพลังกว่าที่เข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมและเลือกจากพวกมันเพื่อดูว่ามีสายเลือดที่เหมาะสมสำหรับเขาหรือไม่แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะเสียเวลามากเกินไปเพราะการค้นหาสวนดอกสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีเขาวางแผนที่จะเพิ่มผนึกและทิ้งที่ว่างไว้แต่ตอนนี้ตำแหน่งผนึกของเขาที่มีความสามารถได้เพิ่มเติมและถูกครอบครองโดยจริงๆนอกจากนี้เขายังพยายามเปิดใช้งานผนึกที่ตั้งเพื่อดูว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ฟักออกมาจากไข่คิตันสามารถให้ความสามารถเหมือนกับผนึกอื่นๆของเขาได้หรือไม่ แต่ก็ไม่ได้ผลจริงๆกำลังนอนหลับอยู่ที่นั่นและไม่มีการเคลื่อนไหวเลยมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรอยผนึกอื่นๆถังซานไม่กล้าบังคับดังนั้นเขาจึงทำได้แต่รอคอยอย่างเงียบๆเท่านั้นสิ่งที่ถังซานไม่ได้บอกเพื่อนของเขาก็คือเขาได้ค้นพบความลับหลักของสวนนรกอย่างคลุมเครือและด้วยความลับหลักนี้เกี่ยวข้องกับทวีปแห่งนี้ทั้งหมดด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาหากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำจากปีศาจและภูตวิญญาณค้นพบว่าเขาได้รับความลับแม้แต่10คนก็ไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะถูกฆ่าดังนั้นเมื่อพวกเขาออกจากที่นี่พวกเขาจะต้องเป็นคนที่จะต้องรักษาสถานะให้ต่ำที่สุดนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและสวนนรกสวรรค์ร้อนอยู่ในโลกแห่งนี้ได้เตือนถังซานถึงความเป็นไปได้นับไม่ถ้วนแล้ว เมื่อเห็นว่าดอกไม้สีโทนเย็นรอบๆพวกเขากลายเป็นสีโทนอบอุ่นตามธรรมชาติขณะที่พวกเขาเดินผ่านถ่ายทอดเพียงความอบอุ่นและพลังธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ให้กับพวกเขาทุกคนอดไม่ได้ที่แสดงความตกใจบนใบหน้าของพวกเขาโลกนี้แต่เดิมนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลายเป็นสวนสาธารณะของถังซานอย่างแท้จริง นี่ถังซานเจ้าเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ใช่หรือไม่ อ่านไปอดไม่ได้ที่จะพูด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ